ชีวิตเฮาบอกว่าเฮาบ่มีต้นทุนเฮ็ดจังใดเฮาจังสิประสบความสำเร็จมาฟังพี่อ๋อยกันได้ค่ะว่าชีวิตคนเฮาส่วนใหญ่เนาะเฮาบ่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองพ่อแม่เฮานี่จนมาทั้งตระกูลเนาะแล้วเฮ็ดจังใดเฮาจังสิเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของตระกูลได้ยุคนี้เนาะค่ะพี่อ๋อยอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตมา21 ปีกับ4 เดือนค่ะพี่อ๋อยถือว่ายุคนี้เป็นยุคทองของอาชีพธุรกิจประกันชีวิตเลยเด้อค่ะตั้งแต่โควิด -19 เข้ามานี่คือเป็นการเร่งปฏิกิริยาแล้วเฮ็ดให้คนไทยส่วนใหญ่รู้จักประกันชีวิตหลายขึ้นแล้วก็รู้จักเรื่องการป้องกันเนาะค่ะการป้องกันความเสี่ยงจากโรคภัยไข้เจ็บหลายขึ้นค่ะแล้วเฮ็ดให้ธุรกิจประกันชีวิตเนาะค่ะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นสินค้าทางด้านการเงินในรูปของประกันชีวิตค่ะเป็นสินค้าที่สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนใดได้ค่ะสินค้านี้แก้ปัญหาให้คนตั้งแต่มื้อเกิดค่ะจนกระทั่งมื้อวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะพี่อ๋อยเชื่อมั่นว่าหลายๆคนบ่มักประกันชีวิตบ่อยากซื้อประกันชีวิตแต่หลายๆคนก็มักผลลัพธ์ของประกันชีวิตช่วงท้ายๆเนาะค่ะเนาะมักผลลัพธ์มักอยากได้เงินมักอยากได้ค่ารักษาพยาบาลอันนี้คือมักผลลัพธ์ของประกันชีวิตค่ะอาชีพนี้เนาะค่ะบ่มีต้นทุนนอกจากเฮาลงแรงเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาสามารถขายผ่านออนไลน์ขายตรงใดก็ได้ค่ะสามารถเฮ็ดงานประจำอยู่ก็ขายได้แล้วก็สามารถขายได้ทั่วประเทศไทยเลยเนาะค่ะนี่เฮ็ดให้เฮาประหยัดต้นทุนหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่ก็สามารถเฮ็ดได้โดยที่บ่ได้เบียดบังเวลางานประจำเลยค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าบ่มีต้นทุนบ่มีความรู้บ่มีคนหูจักค่ะเพราะเฮาสามารถเอาข้ออ้างนี้ออกไปให้ได้เบิดค่ะเฮาสิสามารถเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายได้แน่นอนเลยค่ะจังพี่อ๋อยเนี่ยค่ะพี่อ๋อยเคยทุกข์เคยจนเคยบ่มีเงินมาก่อนบ่มีแม้กระทั่งเงินซื้อนมให้ลูกกินเนาะบ่มีบ้านอยู่บ่มีรถขับแต่ว่าพี่อ๋อยก็สามารถพลิกชีวิตได้ด้วยธุรกิจประกันชีวิตนี่ค่ะจึงเฮ็ดให้พี่อ๋อยอยู่ในธุรกิจนี้มายาวนานแล้วก็สิเฮ็ดต่อไปจนกว่าว่าพี่อ๋อยสิเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมีจิตตั้งต้นของการเป็นผู้ให้และอยากเฮ็ดธุรกิจประกันชีวิตให้ประสบความสำเร็จสามารถทัก inbox ปรึกษาพี่อ๋อยได้ก่อนนะคะพี่อ๋อยยินดีที่จะเป็น mentor หรือเป็นพี่เลี้ยงให้แล้วเฮ็ดให้ท่านประสบความสำเร็จได้ตามที่ท่านต้องการจิ้มลิงก์คุยกับพี่อ๋อยก่อนได้เลยจ้า